อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ แล้วก็สอนวิธีการเช็ค อ่าตัวเราเตอร์แล้วก็คุณภาพสัญญาณนะครับ ของตัวเราเตอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเราเตอร์ใส่ซิมนะครับของ True IoT นะครับ ก็ปลดล็อกแล้วนะครับ ของที่ร้านก็จะรองรับ เอ ไอ เอส ดี แท็ก ทู นะครับ แล้วก็เราเราจะมาดูสถานะไฟนะครับ เบื้องต้นนะครับ ปุ่มแรกนะครับจะเป็นปุ่มไฟสถานะ power นะครับ ดวงนี้ก็จะติดค้างแบบนี้นะครับ ดวงนี้ย้ำนะครับว่าจะเป็นไฟที่ติดค้างไม่มีกระพริบนะครับ ถ้ากระพริบแปลว่าไฟตกนะครับ หรือว่าอะแดปเตอร์เสื่อมนะครับ แล้วก็ดวงที่ สอง จะเป็นไฟสถานะของตัว Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ตัวนี้ถ้ากรณีเราไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ตัว Wi-Fi ก็จะมีกระพริบบ้างนะครับ แต่น้อยนะครับ แต่ถ้ากรณีเรามีการเชื่อมต่อผ่านตัว Wi-Fi ของตัวเครื่องนะครับ แล้วมีการใช้งาน เช่น เล่น เกมดูหนังฟังเพลงดู YouTube อะไรแบบนี้ครับ มันก็จะกระพริบถี่ขึ้นนะครับ แล้วดวงที่ สาม ที่เขียนว่า สามจี สี่จี อันนี้จะเป็นไฟสถานะการเชื่อมต่อกับเครือข่ายนะครับ ปกติถ้าไม่มีการเชื่อมต่อกับเครือข่าย หรือไม่มีซิมการ์ดนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นเป็นสีฟ้านะครับ หรือสีออกน้ำเงินนะครับ หมายถึงมีการเชื่อมต่ออยู่บนเครือข่ายนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ไฟสถานะตัวนี้จะมีด้วยกันสองสีนะครับ ปกติเราจะเห็นแต่สีฟ้าหรือสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ อีกสีหนึ่งที่จะมีก็คือสีเขียวนะครับ สีเขียวกับสีฟ้าต่างกันยังไง ตัวสีเขียวเนี่ยจะเป็นการเชื่อมต่อผ่านเครือข่ายที่เป็นโครงข่าย สามจี นะครับ แล้วก็สีฟ้าหรือสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นการเชื่อมต่อผ่านเครือข่ายที่เป็นสัญญาณของ สี่จี นะครับ อันนี้ก็จะติดกระพริบตลอดนะครับ ถ้ากรณีติดค้างนะครับ หมายถึงการเชื่อมต่อยังไม่สมบูรณ์นะครับ การเชื่อมต่อที่สมบูรณ์จะต้องติดกระพริบนะครับ ทีนี้ถามว่าถ้ากรณีติดค้างเนี่ยมันจะเป็นการเชื่อมต่อแบบไหน การเชื่อมต่อแบบว่า กรณีติดค้างเนี่ยมันจะเป็นการที่ตัวเครื่องนะครับ เห็นสัญญาณนะครับ ก็คือซิมมีสัญญาณนะครับ แต่ยังไม่ได้รับการเชื่อมต่อนะครับ ซึ่งมันจะสามารถปิดเปิดการเชื่อมต่อได้ในระบบหน้าเฟิร์มแวร์นะครับ ตัวนั้นนะครับ ถ้าเราไป disconnect ตัวการเชื่อมต่อเนี่ย ตัวสัญญาณตัวนี้มันก็จะหยุดกระพริบเลยนะครับ แต่ถ้ากรณีมีการเชื่อมต่อปุ๊บเนี่ย สัญญาณตัวนี้จะต้องกระพริบตลอดนะครับ ดังนั้น ลูกค้าบางท่านที่เข้าใจผิดว่าสัญญาณตัวนี้กระพริบแล้วมันทำให้อินเทอร์เน็ตไม่เสถียร อันนี้ไม่จริงนะครับ อันนี้คนละเรื่องเลยนะครับ สัญญาณตัวนี้จำไว้เลยนะครับว่าก็ต้องกระพริบตลอดนะครับ ส่วนตัวสุดตัวสุดรองสุดท้ายที่ที่เป็นรูป phone นะครับ อันนี้จะใช้ในกรณีที่เราต่อโทรศัพท์บ้านนะครับ แล้วก็มีการโทรเข้าโทรออกนะครับ ตัวนี้มันก็จะติดนะครับ ซึ่งรุ่นนี้มันสามารถต่อโทรศัพท์บ้านได้นะครับ แล้วก็ต่อออกแล้วก็จะเป็นเบอร์โทรเข้าหรือโทรออกตามเบอร์ซิมที่เราใส่นะครับ อ่า ก็อ่าดวงสุดท้ายนะครับ จะเป็นดวงของไฟคุณภาพสัญญาณนะครับ ตัวนี้จะต้องติดเป็นสีฟ้าตลอดนะครับ อ่ะโอเค ก็มีแค่นี้นะครับ ส่วนถ้าใครใช้แล้วรู้สึกว่าเน็ตมันกระตุกหรือไม่เสถียรนะครับ วิธีการเช็คก็จะเป็นการ ping test นะครับ ทีนี้การ ping test โดยทั่วไปก็คือส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น ping test ไปยัง Google นะครับ ซึ่งการ ping test เนี่ย ถ้าพูดภาษาบ้านๆก็คือการทดสอบสัญญาณนะครับ อ่าส่งไปส่งกลับระหว่างตัว สัญญาณตัวเครื่องเราเตอร์ตัวนี้นะครับที่ออกเน็ตนะครับกับตัวเว็บไซต์ก็คือ Google นะครับส่งไปส่งกลับว่าสัญญาณมันเสถียรมากน้อยแค่ไหนนะครับโดยปกติเนี่ยถ้าสัญญาณมันเสถียรเนี่ยมันจะขึ้นเป็น reply พออ่า reply from แปด จุด แปด จุด แปด จุด แปด นะครับแล้วก็ขึ้น byte นะครับแล้วก็ขึ้น time นะครับแล้วก็ขึ้น ที ที แอล นะครับอันเนี้ยมันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับตลอดนะครับแต่ถ้าในกรณีเน็ตหลุดหรือสัญญาณไม่เสถียรนะครับมันก็จะมี request timeout เป็นช่วงๆนะครับซึ่งในระบบของเราเตอร์ใส่ซิมเนี่ยถามว่าโอกาสที่จะมี request timeout เป็นช่วงๆมันมีไหมมีนะครับในกรณีที่เราใช้เน็ตแบบกระชากเลยหรือว่าอะไรแบบเนี้ยมันก็จะแบบเช่นแบบเปิดเข้าไปดู YouTube ครั้งแรกเงี้ยมันก็จะมีการกระชากแบบดูดเน็ตนะครับก็อาจจะมี request timeout บ้างนะครับบรรทัดหนึ่งอะไรเงี้ยหรือสองบรรทัดอะไรแบบนี้นะครับแล้วมันก็จะกลับมาเป็น reply from แปด จุด แปด จุด แปด นะครับเหมือนเดิมนะครับแต่ทีนี้ถ้ากรณีที่เราไม่ได้ไม่ได้เข้าเว็บไซต์ไม่ได้เล่นอินเทอร์เน็ตไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแล้วเกิดอาการที่เป็น request timeout นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับตัวนี้สัญญาณอ่ะที่ผมให้ดูนะครับเห็นไหมครับตัวนี้มันก็จะเป็นสัญญาณที่เรา ping test ปกตินะครับแต่ถ้ากรณีอ่ะเดี๋ยวผมตอนนี้ผม test ผ่านตัวสายแลนนะครับถ้าผมดึงสายแลนออกนะครับเห็นไหมครับค่ามันจะเป็น general fail นะครับ general fail ตัวนี้มันก็คือแบบไม่มีสัญญาณประมาณเนี้ยอ่ะแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่ที่อ่าผมบอกก็คือ request timeout ก็คือสัญญาณมันขาดหายไปนะครับเป็นช่วงๆนะครับมันก็จะแตกต่างจาก general fail general fail นะครับตัว general fail เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับไม่มีสัญญาณไปเลยนะครับส่วนตัว request timeout เนี่ยมันเหมือนกับสัญญาณมันขาดหายไปเป็นบางช่วงเท่านั้นนะครับทีนี้สัญญาณการขาดหายไปบางบางช่วงเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงครับก็คือในกรณีที่มันเป็น request timeout เนี่ยบรรทัดสองบรรทัดสามบรรทัดสี่บรรทัดถึงห้าบรรทัดแล้วกลับมาเป็น reply from แปด จุด แปด จุด แปด อันเนี้ยมันจะเขาเรียกว่ามันแหลกครับมันแหลกมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากจุดที่เราวางตัวเราเตอร์เนี่ยอาจจะสัญญาณไม่ดีนะครับหรือตัวเราเตอร์อาจจะรับสัญญาณได้ไม่ดีนะครับวิธีแก้ในกรณีที่มันให้ทำให้มันหายแหลกหรือหาย request timeout ที่เป็นแบบสามบรรทัดห้าบรรทัดอย่างเงี้ยครับแนะนำว่าหนึ่งนะครับให้ลองต่อเสาอากาศดูนะครับประเด็นแรกนะครับสองให้ลองย้ายจุดวางตัวเราเตอร์นะครับหลักการวางตัวเราเตอร์พวกนี้นะครับที่เป็นเราเตอร์แบบอ่าเขาเรียกว่าเราเตอร์ใส่ซิมนะครับเน้นให้วางในจุดที่รับสัญญาณได้รอบทิศทางนะครับรอบทิศทางก็คือไม่มีอะไรไปกีดขวางเลยรอบทิศทางครับบางคนเอาไปวางติดกำแพงแบบนี้นะครับเหมือนติดกำแพงฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยแล้วเราไม่รู้นะครับว่าสัญญาณที่ส่งมาให้ตัวเราเตอร์นะครับบนความถี่นั้นความถี่นี้เนี่ยมันเข้ามาทางไหนถ้าเกิดมันเข้ามาจากทางหลังกำแพงฝั่งโน้นนะครับแล้วเราไปวางติดกำแพงเลยอะโอกาสที่มันจะถูกลดทอนสัญญาณที่จะส่งเข้าตัวเราเตอร์มันก็มีสูงนะครับแต่ถ้าเราวางออกมาจากกำแพงนะครับแล้วอยู่ในพื้นที่ที่มันรับสัญญาณได้รอบทิศทางเนี่ย อ่าเขาเรียกว่า ความโฟของตัว สัญญาณที่จะเข้าไปยังเราเตอร์หรือหรือตัวเราเตอร์รับได้เนี่ยมันก็ยังมีพื้นที่ที่ให้รับสัญญาณได้สูงกว่านะครับ ดังนั้นเวลาผมแนะนำลูกค้าจะแนะนำแบบด้วยข้อความง่ายๆนะครับก็คือวางในจุดที่สามารถรับสัญญาณได้รอบทิศทางครับอันนี้จึงเป็น จุดที่สามารถแก้ได้ดีที่สุดนะครับ ส่วนกรณีที่สองในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะวาง เขาเรียกว่าไม่สามารถย้ายจุดได้นะครับแนะนำให้ลองต่อเสาสัญญาณขึ้นนะครับด้านหลังเนี้ยโดยปกติ True IoT นะครับหรือเราเตอร์ที่เป็นสายซิม ทั่วไปที่เป็นลักษณะเหมือน iOT ทุกทุกตัวนะครับเขาจะไม่ค่อยมีเสาอากาศออกมาให้นะครับเขาแต่เขาจะมีช่องต่อเสาอากาศแยกนะครับเราก็แกะออกนะครับแล้วก็ต่อเสาอากาศนะครับ เสาอากาศตัวนี้ถามว่าจำเป็นต้องต้องซื้อเลยไหมตั้งแต่แรกไม่จำเป็นนะครับเพราะว่า โดยปกติตัวมันเองมันก็จะมีเสาภายในอยู่แล้วที่เป็นเสาอากาศภายในเพียงแต่ว่ามันเป็นเส้นสายไฟที่ไม่ได้เอาออกมาเป็นข้างนอกเป็นกายภาพข้างนอกเหมือนกับเป็นเสาเดี่ยวๆนะครับ ดังนั้นคนทั่วไปจึงจะเข้าใจว่าเฮ้ยเราเตอร์ตัวนี้ไม่มีเสานะครับจริงๆมันมีเสาครับแต่มันอยู่ข้างในครับแล้วเสาที่เราเห็นเห็นกันอย่างเช่นเสาพวกเนี้ยจริงๆเสาจริงๆตัวเสาจริงๆมันคือเส้นสายไฟที่อยู่ข้างในนี่ครับแต่ข้างนอกเนี่ยมันคือพลาสติกที่เป็นพวกกายภาพเฉยๆเราสามารถทำเป็นรูปทรงต่างๆได้นะครับ แต่โดยปกติเราก็จะเห็นเป็นแท่งแบบนี้ที่เป็นเสานะครับ และเสาพวกนี้ที่เป็นเส้นสายไฟพวกนี้เขาก็จะมีซ่อนอยู่ข้างในในตัวเครื่องอยู่แล้วครับซึ่ง มันก็จะใช้ไว้สำหรับรับส่งข้อมูลอยู่แล้วแล้วก็ส่งสัญญาณ Wi-Fi อยู่แล้วซึ่งอันนี้เราไม่ต้องกังวลนะครับว่าเราเตอร์เราเตอร์จะไม่มีเสาครับเห็นมันล้นๆแบบนี้มันก็จะมีเสาครับ นะครับดังนั้น ในจุดตรงนี้ถึงบอกให้เข้าใจว่า เราไม่จำเป็นต้องซื้อเสาก่อนนะครับยกเว้นว่าเราเอามาใช้งานในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเช่นพวกคอนโดหรืออะไรแบบนี้เรารู้สึกว่าสัญญาณมันไม่ดีอย่างเงี้ยแล้วเราอาจจะต่อเสาเพิ่มนะครับแล้วถ้าในกรณีที่เราต่อเสาเพิ่มแล้วมันไม่ดีขึ้นไปอีกอ่ะ แนะนำว่าให้เปลี่ยนซิมการ์ดครับ เพราะว่า ถ้ากรณีสัญญาณมันไม่สามารถรับได้นะจุดที่เรา เราวางตรงสภาพแวดล้อมแบบนั้นนะครับ การแก้ปัญหาที่ถูกต้องที่สุดก็คือการเปลี่ยนซิมการ์ดเปลี่ยนค่ายซิมครับเพราะว่าณจุดที่เราอยู่มันอาจจะไม่ support ซิมที่เราใช้อย่างเงี้ยเราก็จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ อ่าเราอย่าใช้ความคิดเดิมว่าเฮ้ย ในในสมมติ เอ เอส ดี แท็ก ทู ดี แท็ก สัญญาณห่วยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยอ่าฉันใช้ เอ เอส ดีกว่าฉันใช้ ดี ทู ดีกว่า จริงๆมันไม่เกี่ยวครับมันเกี่ยวกับว่า บางทีจุดที่เราอยู่อ่ะ ดี แท็ก อาจจะดีกว่าก็ได้นึกออกไหมครับผมเคยเจอนะแบบ ทู ใช้ไม่ได้ เอ เอส ได้นิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ ดี แท็ก แบบดีเวอร์เลยอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็เคยเจอครับ บางอันก็ ทู ใช้ตรงจุดนั้นไม่ได้เลยห้องนั้นไม่ได้เลยหรือคอนโดห้องนั้นไม่ได้เลยแต่ห้องตรงข้ามที่เป็นเพื่อนกันอ่ะใช้ได้ปกติสัญญาณแรงด้วยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ อ่าทีเนี้ยอันเนี้ยมันก็จะเป็นปัจจัยเรื่องสภาพแวดล้อมละมันไม่ได้เป็นปัจจัยเกี่ยวกับอุปกรณ์ละเพราะอุปกรณ์เขาจะออกแบบมาให้รองรับสัญญาณได้ ได้ตัเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว ดังนั้นถ้ากรณีเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมเนี่ย เราก็ต้องย้ายจุดดูครับ ถ้าย้ายจุดแล้วไม่หายก็ต้องเปลี่ยนค่ายซิมครับ อันนี้จะเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับ ไม่ใช่ว่าโทษอุปกรณ์อย่างเดียวว่าเฮ้ยอุปกรณ์ไม่โอเค อุปกรณ์เสีย ผมจะบอกให้ครับว่าอุปกรณ์อย่างเช่นตัวนี้เป็นต้นเนี้ย อ่า ตัวเนี้ยเป็นเป็น ยี่ห้อ True ก็จริงนะครับ แต่ข้างในก็คือเป็น แซด ที อี นะครับ ผลิตให้ True นะครับ อ่า เป็นตระกูล แซด ที อี ทั้งหมดนะครับ ผลิตให้ True แล้วก็ True มาเขียนเฟิร์มแวร์ครอบลงไปนะครับ อ่า เดิมก็จะติดล็อก True ด้วย อ่า ทางร้านก็จะปลดล็อกไปให้ ให้รองรับ เอ ดี แท็ก ทู ให้มันใช้งานได้ ดังนั้น มาตรฐานของ อ่า เราเตอร์ที่เป็นเราเตอร์แบรนด์ เช่น Huawei แซด ที อี พวกนี้ครับ มันอยู่ในมาตรฐานสูงอยู่แล้ว หรือแม้จะเป็น ที พี Link D-Link อย่างเงี้ยเขาอยู่ในมาตรฐานสูงอยู่แล้ว เรื่องการรับส่งสัญญาณอ่ะเขาทำมาเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับผม ดังนั้นการที่รับสัญญาณไม่ได้นะครับ ปัจจัยหลักๆเลยอ่ะก็อยู่ที่พื้นที่แล้วก็สภาพแวดล้อมนะครับ พื้นที่ไม่พอบางทีพื้นที่สัญญาณแรงครับ แต่สภาพแวดล้อมเป็นคอนโดปิดทึบทั้งหมดสี่ด้านเนี่ย มันจะไปเอาช่องว่างตรงไหนมารับสัญญาณนะครับ ถึงได้รับสัญญาณมันก็จะน้อยครับทำให้คุณภาพสัญญาณมันต่ำ ต่ำแล้วทีนี้ดาวน์โหลดและอัปโหลดที่อยู่ในแพ็กเกจซิมอ่ะมันก็ได้ต่ำไปด้วยนะครับ แล้วอย่างเงี้ยมัน มันไม่ควรโทษอุปกรณ์ครับ มันต้องบอกว่าสภาพแวดล้อมเราได้แค่นี้นึกออกไหมครับ ดังนั้นเวลาเมื่อเจอแบบเนี้ย แล้วเราให้ลูกค้าย้ายจุดวางเราเตอร์ หรือไปใช้จุดอื่นอ่ะ เขาจะเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยว่า เออ พอใช้จุดอื่นแล้วมันปัญหานี้มันจบไป อย่างเงี้ยครับผม ทีเนี้ย อ่า จุดหลักที่ผมจะทบทวนนะครับ หนึ่ง ถ้าเราเข้าใจสถานะบนหน้าตัวเครื่อง เราจะรู้เลยว่าสถานะแต่ละอย่างมันบอกอะไรนะครับ แล้วตัวไหนมันควรกระพริบ กระพริบเพราะเหตุอะไร สิ่งที่จะต้องกระพริบก็คือมีการเชื่อมต่อใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Wi-Fi ก็ดีหรือตัว อ่า อ่า เครือข่ายที่เป็น สามจี สี่จี นะครับ อันนี้จะต้องกระพริบอยู่ตลอดนะครับ ส่วนตัว Wi-Fi เนี่ย ถ้ามีการเชื่อมต่อใช้งานยิ่งเยอะ เยอะจำนวนเครื่อง แล้วใช้งานหนักมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งกระพริบถี่มากเท่านั้นนะครับ อันนี้มันก็จะตามการใช้งานเลยครับ ส่วนที่สองก็คือ ในกรณีที่เราคิดว่าสัญญาณมันดีหรือไม่ดี หรือมันแหลกหรืออะไรก็ตาม ให้เรา ping test ครับ ถ้าเรา ping test แล้วเราจะรู้เลยค่าสัญญาณมันนิ่งหรือไม่นิ่ง อ่ะ ถ้าค่าสัญญาณนิ่งๆแบบเนี้ย โอกาสที่จะแหลกหลุดมันไม่มีอยู่แล้วครับ นะครับ มันสัมพันธ์กันครับ เพราะอันนี้มันคือการส่ง ออก เขาเรียกว่าเรียกไปกลับระหว่างข้อมูล ระหว่างระบบอินเทอร์เน็ตที่เป็น Google นะครับ หรือเว็บไซต์นะครับ มันก็จะบอกโชว์ค่าทั้งหมดนะครับ ถ้าจะให้ลงละเอียดลึกไปอีกก็จะมี time ที่เขียนว่า สิบเก้า สิบหก สิบแปด นี่จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ time ที่เป็น millisec เขาเรียกว่า time millisec เป็นระยะเวลาที่เป็น millisec นะครับ ตัวนี้ยิ่งน้อยยิ่งดี ยิ่งน้อยหมายถึงว่าการรับส่งข้อมูลไปกลับ หมายถึงว่าส่งข้อมูลไปเพื่อขอข้อมูลกลับเนี่ย มันยิ่งรวดเร็ว ยิ่งรวดเร็วเนี่ย การทำงานมันก็ยิ่งรวดเร็ว มันก็ยิ่งดีครับ แต่ยิ่งเยอะ มันก็จะยิ่งหน่วงเวลา ยิ่ง เขาเรียกว่ายิ่งนาน อย่างเช่น เราส่ง ข้อความจากเฟสที่หนึ่งไปเฟสที่สองอย่างเงี้ย ถ้า time และ millisec มันน้อย ถูกไหมครับ โอกาสที่จะส่งถึงจากเฟสที่หนึ่งไปเฟสที่สองมันก็เร็วขึ้น จากปกติ สิบ วิก็อาจจะเหลือแค่ ห้า วิอะไรเงี้ยครับผม แต่ถ้า time millisec มันสูงขึ้นใช่ไหมครับ เราจะเรียกดูข้อมูลหรือจะดาวน์โหลด หรือจะอัปโหลดอะไรไปในระบบ network ที่เป็นข้างนอกนะครับ มันก็จะยิ่งนานขึ้นนะครับ จากส่งข้อความเฟสหนึ่งไปเฟสสองก็อาจจะเป็น แปด วิ สิบ วิ สิบห้า วิ อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้มันคือหลักการง่ายๆเลย ดังนั้นอีกจุดหนึ่งที่อยากให้เข้าใจเลยว่า ในระบบเครือข่ายที่เป็นไร้สาย คุณจะหลีกเลี่ยงเขาเรียกว่า request timeout อ่ะเป็นไปได้ยากมาก มันต้องมีครับช่วงจังหวะที่เป็น request timeout นะครับ มันจะไม่ได้เหมือนเน็ตสายนะครับ เน็ตสายเนี่ยส่วนใหญ่จะแทบร้อยเปอร์เซ็นต์แทบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับว่าจะไม่มี request timeout นะครับ แต่เน็ตที่เป็นแบบซิมการ์ดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็ตามนะครับ โอกาสที่จะมี request timeout มีอยู่แล้วครับ แค่เราคลิกดูหนัง คลิกฟังเพลง คลิกอ่าเข้า YouTube คลิกเข้าอินเทอร์เน็ตที่ดึงดาวน์โหลดอัปโหลดแรงๆ มันก็ดึงอินเทอร์เน็ตก็ใช่อินเทอร์เน็ต เราก็จะเห็น request timeout เป็นช่วงๆ อันนั้นเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ request timeout เนี่ยไม่ควรไม่ควรนะครับ ไม่ควรจะเป็น request timeout ตลอดนะนึกออกไหมครับ แล้วถ้า request timeout สามถึงห้า บรรทัดเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นอาการ lag ครับ อาการ lag ที่เวลาเราเล่นเล่นเกมอย่างเงี้ย เราจะรู้เลยว่าอาการ lag นั่นแหละครับ มันจะมี request timeout ช่วงนั้นนะนึกออกไหมครับ เออ แล้วก็ถ้า request timeout ติดต่อกันยาวๆเลยแบบนานๆเลยอย่างเงี้ยมากๆเงี้ย อันเนี้ยให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า หนึ่ง จุดที่เราวางเราเตอร์สัญญาณไม่ดีแน่นอนนะครับ ประเด็นแรก ให้ลองย้ายหลายจุดแล้วเปลี่ยนจุดก่อนนะครับเป็นอันดับแรกนะครับ แล้วถ้ายังไม่หายอีก ลองเปลี่ยน location ไปเลยที่มันแตกต่างจากเดิม เช่น ปกติเราเล่นอยู่ที่คอนโดห้องนี้อ่ะแล้วเราใช้งานไม่ได้ ลองไปดูในส่วนกลางสิ ไปวางส่วนกลางใช้งานได้ไหม ลองเปลี่ยนที่สิอ่ะไปที่ทำงานเราต้องใช้งานได้ไหม ถ้าทุกที่เป็นเหมือนกันหมด อันนี้ไม่ใช่แล้ว อันนี้ก็อาจจะเป็นที่อุปกรณ์ละ แต่ถ้าเป็นเฉพาะพื้นที่ในห้องที่เป็นคอนโดเท่านั้น อย่างเงี้ย หรือจุดที่เราใช้ที่คอนโดเท่านั้น จุดอื่นไม่เป็น จุดอื่นสภาพปกติ ใช้งานได้ปกติ อันนี้ไม่ใช่อุปกรณ์ครับ เป็นที่เครือข่ายแน่นอนครับ เป็นที่เครือข่ายวิธีแก้คือ อย่างที่ผมบอก เปลี่ยนซิมการ์ดเท่านั้นครับ มันไม่มีวิธีแก้อื่นครับ คุณจะไปดันทุลังใช้ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเหมือนกับในโทรศัพท์อะครับ มันใช้สัญญาณเดียวกันคลื่นสัญญาณเดียวกัน แต่มันอาจจะจับสัญญาณได้น้อยกว่า หมายความว่าคลื่นความถี่มันอาจจะไม่ได้หลากหลายเท่ากับโทรศัพท์นึกออกไหมครับ แต่หมายความว่าใช้สัญญาณบนพื้นฐานเดียวกันก็คือ สี่จี สามจี อ่ะหรือแม้กระทั่ง ห้าจี หรืออะไรก็แล้วแต่ มันก็ใช้ความความถี่เดียวกันนะครับ ในการจับสัญญาณ ดังนั้น ถ้าคุณเหมือนกับคุณคุณใช้โทรศัพท์สักเครื่องหนึ่งแล้วใช้เครือข่ายบางเครือข่าย แล้วมันไปบางจุดแล้วไม่มีคลื่นนะครับ อ่ะ อันนั้นก็คือใช้ไม่ได้ครับ เราก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนค่ายครับ เหมือนกันเลย เน็ตที่อินเทอร์เน็ตที่เป็นระบบเราเตอร์ใส่ซิมก็เหมือนกันครับ เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็คือฝากไว้ให้ให้เข้าใจนะครับ โอเคครับ ก็ผมก็ ขอจบตัวรีวิวในส่วนของการ ให้คำแนะนำหรือให้คำ ให้ความกระจ่างเกี่ยวกับการใช้งานระบบอินเทอร์เน็ต การเช็คการ พื้นฐานความเข้าใจเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับเราเตอร์ใส่ซิม โดยเอาเอาตัวนี้มาเป็นแบบอย่างนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจเราเตอร์รุ่นนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ เขาเรียกว่ามีปัญหาเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวเราเตอร์ ที่ซื้อไปจากทางร้านก็ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถ ทักแชท เพื่อขอขอรับคำแนะนำขอรับบริการได้ครับผม โอเคครับ